สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนึงเนาะสวัสดีตอนเช้าย้ำฝน,นมืดอฝนมนื่อีงเกือบบกเห็นอะไรหัวน้ำเบาและสะนำออกไปตัวพยายามลั่นอีกขั้วท่า,านผู้ชมใส่ไว้หมวกอานนี่เนาะสี่สิบสี่สิบแปดลังเนาะใส่ไว้ตอนแรงหมวกอานนี่ ไปเบิ ina, ่งว่ามันสีมานบ่หรือบ่มานสีมานคือม <data> ือหนังเป่เนาะถ้าเบิ่งก่อนยังมืดอยู่ได้ไ้มนี่หาโมงเกือบหกโมงละหาโมงเขื่อละยังมืดอยู่อ่ะพาไป็รุ่นน้ำกันท่านผู้ชมสีมานบริบ่มานเนาะอย่าแต่กล้องมันนั่นแหละอ่ะมาเพาะกันอีกท่านผู้ชมมาหนีิ พยายามลั่นเนาะกล้องอจจะยัดันชันี่เด้อยังพากันงงไปจือวันใส่ลั่นท่มิดท่านผู้ชมน้บวาว่นลงใส่เ่นมาใส่วานขาไปสองสองรางอึ๊บโอ้ยหยันซอยกันหยันเนื้อซอยกันไอ้กล้องมันสัน สองแดงเอ๊ะจะใส่ทั้งหนานี่ได้สองแดงได้สองสามพเแล้วหย,ย่าหย่าอันนี้บานขนาดทรรมสมนี่หย่านิดหน่อยนี่เข,ขียวคมขนาด วันนาบ่าวใส่มานน่คอยชิยามเนาะเดะเห็นแล้วล้างหนึ่งนี่แบะเลยเอา้าวพอล้ลางสมิดนท่านผู้ชมมันชิโชคบนเวชิมานโอ๊ปหยุดหยุดหยุดนี่เนาะเบิ่ง nắc chưa đấy nắc năm để tuyệt vời ôi hàng vừa lo mà yên nói và mán ô đẹp tham vừa xong nè mà lẹo tôi lẹo hẹn mán nhắn y đấy đàn này đấy หลังชมิดบลงเดี๋ยวยยืนนะหอมขี้กระเดือนอะไรพุ่นอยู่พุ่นพุ่นเนาะหลังที <c oughs> ong, m, ơi, ่สองอยู่พุ่นอ่าแวะเลยหลังที่สองหลังที่สามเลยอยู่นี่

Vâng Vâng lần thứ xa mới thử Cái nhà này chắc rồi Cứ nát thế Xong hmm. tô xa mới tổ lời này Ở Thì là ăn vào nhà này đấy Xa mới lăng thử xa mới lăng ước à, phải tỏ lời nên nó vào dặn hơi của điều một nó nắp nắp đó bằng lúc làng thì xì này làng thì xì qua chỉ thư của mà này à. nhảy đấy chạy hầm một chút rồi đây phù sai cả lưu mà lăm năm trăm làm cả nước giữa bóng hắn làng kìa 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 để xiềng nắp tụi này lóc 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 à bờ thước tham gia giảm thước xám ok vô cái si bằng hà đâu Này, làm thi hạ này. อยากเลยใหม่เลยที่สนมหลายท่านผู้ชมเลยหังที่หาเอาวอาได้หอยมาพร้อมจัวนีังที่หากระมิดจีรีเอยได้ได้หอยหลังที่หานี่ Nào, làm cái hốc mà này ơi mùa ăn này thực thực yên nhầy đấy tụi này cái nát thế men này lý tem lơi tụi này chỉ là tiền nổi có to có này mùa, mùa ăn này thực yên nhầy đấy Nè, phải to, phải to Úp. Mình còn đâu em này nó bản gì sẽ nó ก็จบไเข่าวที่ข่าวเด้เนาะวานนดีน่เนาะยืนเดี่เนาะข่าวไปเบื่องดูลงแล้วลงลงบนมันบ่นนเห็นมันลงดอกเออแมนเดลี มันลอยขึ้นนี่จะลังที่อาไรล่ะลืมละเจ็ดลังที่เจ็ด,ดเต็มอัดเลยตัวนี้ทาา่านผู้ชมอ๋อตัวสียดงใหญ่เลยประมาณสามโตอ้าวมันมันมันขัดยูคขัอยู่แบบนี้ quần cả tốt ở đây thằng một dâm à, phải to phải to <laughs> năng thả nó vào nó luôn phải bằng lăn nó lăn nào, à, nào nhàng xài nè à, bên kia xe đấy bộ, bộ đinh đấy nhỉ phần con mua mua nó đấy À, chết bằng dù, như này, này xí xị là nào. ปะไว้ก่อนจังก่ะแล้วก็ขึ้นสะนําออกในเหือนี่น้ําหลายพุ่นนี่อ่า47แล้วก็อยู่ทางออกอีกอยู่ทางออกอีกบงนึงก็48นะครบบ่ถึกจักบงอมานีลบังบ่ึกบังนึงอื Ờ, bình bình bà ping phụ, bà, ném à, nó hơi chật chật bừng... đấy, thôi, ba pia cơ đó, à, mấy thang chi thai làm mu xâm này, con sai cái sai bèn bèn này nét này, thư chắc là cho mày tát màn làng chi thai này này mẹ, nhảy nhảy đó cứ <laughs> nát <Phương> thế <laughs> hả <Thực> lưu lực ô tô nhảy này. nhảy này xoay nhảy lên này thông oh, xuống này ô mà nó làm chân thại <laughs> thức tôi nhảy thức tôi nhảy cho tôi băng lăn nói tôi này á thì bẹt khốp nào bệ lại để nói. đây nói chân này nó chọc xe cặp bào vừa lại Đó, lên tham cho อันนี้กำลังคัดเนาะคัดอันน่ะบางทึกบางบุธอ่ะตัวเรล,ลายทันทึกเนาะตัวนี้บุธึกเบิ่นนบงว่าตัวทึกกับตัวบุกตัวได้ชิลลายกว่ากันท่านผู้ชมเอาขอเวลาคัดอันจักบังบุธึกะสี่สิบแปดบางสี่สิบแปดหลางบุธสิบสองโอ้ แสดงว่าเทือกในกายเครื่องแล้วทานผู้ชมมันรุ่นหลังท,งทงมิทนะทามุสมเทือกบ่ใหญ่บ่แป๊กเอ้ยชองแต้มมาแล้วทา่านผู้ชมห่างทมิทอืมเยดายน้าเด็กยันบ่ใหญ่เนาะนี่เนื้น สามต้มโอ้ยสามขีกกระเดือนสามกันก็ขีกกระเดือนหน้าเลยท่านผู้ชมเอ้ยหูยนหน่อยนี่ซื้อไปปล่อยแล้วจะหน่อยหนิอ่ะสี่ต้มห้าต้มหกต้มอ่ะตัวนี้ใหญ่เติบด้วยตัวนี้มา,มาเรื่อยๆเจ็ดแปดแต้ม Ừ, lém nhảy này đấy, này. Wow, cái này nhảy đấy tham sốm. Nè, thải, cái này nhảy nè. ได้ใช่ไหมัดคุดโตนี่หว่าบากเกินสามโลชองโลแล้วมือนนี่ ใหญ่แน่ตัวนี้ใช่ใหญ่แน่เนาะสองตวัวบ่ทำบุสมธ์อะไลังรับชมคลิปคอยอยู่เนาะอย่าล,ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครต์กดกระดิ่งเพื่อแจอ้งเตือนได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางส่วนของข่อยลงให้เบิ่งเนาะเพื่อใส่สองโลตายขอบใจทำบุสมที่ติดตามเนาะพอ,อกันใหม่คลิปหนะ้ายสำหรับคลิปนี้สบายดี